แล้ววันนี้เรามาในธีมสาวบาหลี
Balinese
Balinese
Temple in the Lake นะครับ หรือว่าวัดกลางทะเลสาบเวลาเรามาเที่ยวบาหลีเนี่ย การที่เราจะเห็นประตูแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติเลย ประตูแบบของฮินดู
ใช่
คนบาหลีจะนับถือศาสนาฮินดูเยอะมาก
เนี่ยมุมนี้สวยไหม
เออนี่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 มุมนี้เออเข้าไปเลยนี่นี่เฮ้ยได้แล้ว
นี่นี่ ว่างพอดีเลย
เอาละหนึ่งสอง เฮ้ยสวยหนึ่งสองนี่เป็นสาวบาหลี
สวยไหม
Balinese
สวยไหมคะ สวยบวกหนึ่งมาค่ะ
นี่ <laughs> อุ้ยตาบอด
โมเมนตาบอดวาวาฉัน
<laughs> เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
วิวหรือคน
นี่ ทั้งสองเลย
วิว
นี่ ข้างหลังดาวนี่ก็คืออะไรนะอรุณดานูนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นวัดที่อยู่กลางทะเลสาบเลยนะคะ ที่บาหลีอินโดนีเซียค่ะ ทุกคน อันนี้คือทะเลสาบเบอราตันนะคะ นี่ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขาและมีหมอกด้วย ถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลยนะคะ
อันนี้เป็นเหมือนอะไรนะ เป็นคล้ายๆวัดของศาสนาฮินดู นี่ครับ
ใช่ค่ะ
จะอยู่กลางทะเลสาบจริงๆนะ เนี่ยตรงนี้เป็นเกาะนะ ทุกคนเห็นไหม ไม่มีทางเข้าไปนะ
ตอนแรกเรานึกว่าเดินเข้าไปได้
เป็นเกาะ
แต่มันเข้าไม่ได้นะคะทุกคน
ไม่ใช่ มันเป็นเกาะ
ฝั่งนู้นก็จะมีกิจกรรมปั่นเรือเป็ดตรงนู้นด้วยค่ะ
นี่
นี่
ปั่นแบบไอ้นี่เลยนู่นเห็นไหมเขาชิวๆเลยสองคนน่ะ
แล้วที่นี่เป็นจุดไฮไลท์มากเลย ใครมาบาหลีต้องมาที่นี่นะคะ ให้ดูคนเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เราต้อง
อรุณดานู
หามุมถ่ายรูปนะคะ
เดี๋ยวให้ดูคน นี่ครับ เยอะมาก
ไม่เหงาแน่นอนค่ะ มาแล้วมีเพื่อนเยอะ
มีเพื่อนเยอะ เดี๋ยวไปเดินดูฝั่งโน้นดีกว่า
ไป
เดินดูหลายๆมุมเนาะ
เราต้องเห็นตรงไหนเราแทรกได้เราแทรกเลย
ต้องรีบแทรก
ต้องรีบแทรก
ต้องรีบแทรกเข้าไป
พื้นที่ว่างแทบจะไม่มีให้แทรก
ทุกคนเห็นไหม เป็นเกาะกลางน้ำนะเนี่ย
มันไม่มีทางเข้า
ตรงนี้น่าจะเดินได้แต่ว่าน้ำขึ้น
เหรอ
ใช่
มีกบด้วยลุง
ไหน
นั่นไง
ป้าดเบิ้งกบแน่เบิ้งกบแน่
กบใหญ่ กบใหญ่ตาหากแห้งขี้นีโนโต
<laughs> กบน่ารักมาก
ทุกคนรู้ไหมอันที่เป็นซุ้มหลังคาคืออะไร
มีใครรู้บ้าง
มีใครรู้ ที่เป็นแบบ อุ้ยหลังคามีกี่ชั้น 1 2
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี่นี่นี่
เฮ้ยมุมนี้ก็สวยนะ ได้ไหม
เฮ้ยสวยสวยอยู่ตรงนี้หน่อยอ๋อหนึ่งสองนี่เป็นสาวบาหลี
หันข้างหรือหันเต็ม
หันงี้แหละหนึ่งสอง นี่ Balinese
สวยไหมคะ
<laughs> นี่ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
บวกหนึ่งมาเลยค่ะ ไม่สวยก็บวกหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ฉันชอบกบมากเลยมันทำท่าแบบนี้ ใช่ไหม
ใช่มันกำลังจะกระโดด
เหรอ เหมือนไหม
<laughs>
อุ้ยกบมีหลายตัวนะลุง 1 2 3 4 ข้างในก็มี
สี่ทิศอ่ะ เฮ้ยข้างในก็มีข้างในก็มี
ข้างในน่าจะเป็นลูกมัน
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่า
ปะ
เหมือนคนจะกองอยู่ฝั่งนู้นเยอะ
ใช่ ตรงนี้ไม่สวยเหรอ คนแทบไม่มี
เดี๋ยวมาดูตรงนี้
ชิโน่มุมนี้ก็สวยนะ
เนี่ย นี่ไงดอกไม้ตรงนี้อ๋อนี่นี่นี่เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปตรงนี้
ตรงนี้สวย นี่
นี่บ่ เห็นดอกไม้บ่
เห็นอย่างนี้ หนึ่งสองสวยหนึ่งสองสวย เดี๋ยวให้ดู
ปากฉันกับดอกไม้สีไหนเด่นกว่ากัน <laughs> ก็ต้องปากฉันแหละ เพราะใช้ฟินเวอร์ Lip Matte ค่ะ
ขายของได้ไงวะเนี่ย
<laughs> ทาปุ๊บสวยปั๊บ ดอกไม้ก็ชิดซ้ายพอเจอปากฉัน <laughs> ฉันต้องสวยแน่นอน
นี่
ว่ามีคนมาบังค่ะมองนี้ค่ะ ไม่มีใครเลยค่ะ
ดูตรงนี้กับตรงนู้นนะ เดี๋ยวซูมให้ดู
ต่างกันเยอะเลย
คนเป็นร้อย ตรงนี้โล่งเลยอ่ะนี่เห็นไหมอ๋อนี่ไง
เรือเต็มเลย
อันนี้เป็นเรืออะไรใครพอรู้บ้างเขาจะมีหางไม่ใช่มีหางมีปีกข้างๆสองข้าง
เขาพายเอา
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วครับเนี่ยสวยมากตอนนี้พี่ครับคนขับกำลังรอเราอยู่ <laughs>
<laughs> น่าจะถึงมืด